เป็นหยัง
อำคือม่วนแรงแท้
บ้าขึ้นเอาละได้ว่านั่นนั่นนั่น
มันสิไปไปคักอยู่ได้อนี่
อื้อ
สิบ้าก็ย่ายนี่นะ
ลูกอีแอนบาดนี่
โอนโอน
พู้นน่ะ ม่วนบ่บักหล้า
เสียเส้นแห้งแล้วมึงมื้อนี้
ตายตาย เส้นหยังน้อบาดนี้
ยายส่งนมผิดสูตรให้กินบ่ ยายส่งนมผิดสูตรให้กินบ่
ใส่ตาซาไปใส่ ตาซาหั่น เอิ้นไว้ ตาซา ตาซาหั่น
กายกายกาย ยายได้เบิ่งหนังบักตะตือบื้อ เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย มันม่วนหยังน้อบาด
อารมณ์ดี
เพิ่นเพิ่นนอนโดนแม่ป่า
อืม
นอนโดนโดน
<laughs> เมาหยังน้อบาดลูกอีนางแอนบาด เมาหยังน้อ
มื้อนี้มันคือเฮ็ดแนวนี้บักล่ะ แต่ยังว่าสองสามมื้อมื้อนี้